ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก ที่รัก ฉันมีความสุขที่คุณอยู่ที่นี่ ฉันแน่ใจว่าพวกคุณทุกคนรู้จักสหพันธ์กาแลกติก พวกเขาพยายามติดต่อเรามาหลายปีแล้วผ่านแหล่งต่างๆ เพื่อช่วยให้การแข่งขันของเราก้าวหน้า เทคโนโลยีของเรามีจำกัด และเราต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา ในหลายๆด้าน พวกคุณหลายคนจะได้รับหรือได้รับการสื่อสารจากพวกเขาแล้วในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แม้ว่าตอนนี้ข้อความเหล่านี้จะดูคลุมเครือและแปลกสำหรับคุณ แต่ข้อความเหล่านี้จะไม่เป็นเช่นนั้นในอนาคตอันใกล้ สมาพันธ์กาแลกติกเป็นลำดับชั้นของแสงที่ส่งข้อมูลมามากมาย และพวกมันจะทำเช่นนั้นต่อไป ฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวเร่งในการนำข้อมูลและงานเขียนบางส่วนนี้มาสู่มนุษยชาติและอาณาจักรโฮโลแกรมของโลก สมาชิกของสมาพันธ์กาแล็กซี่อยู่ที่นี่ในยานของพวกเขาที่ล้อมรอบโลก และในไม่ช้าจะเปิดเผยตัวให้คุณรู้จัก ฉันยินดีที่จะนำเสนอข้อความนี้จากพวกเขาในวันนี้ สวัสดีชาวโลก เราส่งข้อความนี้ถึงคุณ เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าเรารู้และเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกของคุณ เราต้องการให้ความมั่นใจกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยู่ด้านใดของโลก เรารับรู้ถึงการมีอยู่ของคุณ และจะแนะนำทุกคนที่ปรารถนาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้ คุณก็เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้รับเลือกจากสหพันธ์กาแลกติก ให้รับทราบเกี่ยวกับอดีตและอนาคตของมนุษยชาติ ในหมู่พวกคุณยังมีความสับสน ความเข้าใจผิด และความกลัวอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก ในเวลานี้ คุณกำลังเข้าสู่ห้วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ ความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์รอบตัวคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมาก นี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกที่จะตื่นขึ้นและเติบโตขึ้น และเป็นทุกอย่างที่คุณจะเป็นได้ โดยการเลือกความจริงเหนือภาพลวงตา มีความกล้าหาญของเหล่านางฟ้าในตัวคุณ สหพันธ์กาแลกติกขอให้คุณแสดงความเห็นอกเห็นใจ ตอนนี้เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นเราทุกคนจึงเชื่อมต่อถึงกัน ปฏิบัติด้วยความเมตตา และความรักต่อเพื่อนพี่น้องของคุณบนโลกนี้ อย่าตัดสินเพื่อนบ้านหรือพี่น้องของคุณ ไม่มีเวลาสำหรับการตัดสิน มีเพียงความเข้าใจ และรู้ว่าคุณเป็นใครอย่างแท้จริง พวกเราทำงานอย่างหนัก เพื่อปลุกพวกคุณทุกคนจากการหลับไหล เราได้ทำสิ่งนี้เพื่อให้พวกคุณหลายคน ได้เข้าใจว่าคุณเป็นใครอย่างแท้จริง และในที่สุดคุณก็มีพลังมากเพียงใด พลังนี้หลับไหลอยู่ในส่วนลึกที่สุดของจิตสำนึกของคุณมาเป็นเวลานาน คุณหมกมุ่นอยู่กับความกลัว หรืออยากให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป จนพลังนี้ไม่สามารถปลุกได้ เรารู้ว่าคุณกำลังต่อสู้กับการต่อสู้ที่ยากเย็นแสนเข็ญ โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจภารกิจของคุณ บางครั้งคุณควรปล่อยมันออกไป อย่าเงียบ ไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชมความจริงของคุณ แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องเงียบ สรรพชีวิตล้วนเปี่ยมด้วยศักยภาพ สัตว์บางตัวพร้อมสำหรับความจริง ในขณะที่บางคนไม่พร้อม เป็นการดีที่จะสนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ จำไว้เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำคือ ทำตัวให้เยือกเย็นและสำรวมใช้ได้ อวยพรพวกเขาและก้าวต่อไป อย่างไรก็ตาม ลึกๆแล้วในตัวคุณ มีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อ เราเรียกความสามารถนั้นว่า ราชสีห์เป็นการป้องกันคุณ จากความชั่วร้ายทั้งหมด อย่าให้ใครหรือสิ่งใดพยายามที่จะพรากมันไปจากคุณ อย่างที่คุณทราบ คุณถูกโจมตี อย่างต่อเนื่องจากฝ่ายมืด ดวงตาที่เร่าร้อนและเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งของมัน ซึมซาบเข้ามาในจิตสำนึกของคุณ และคุณต้องจำไว้ว่า อย่ายอมจำนนต่อวิถีทางของมัน พวกคุณหลายคนเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายกับการต่อสู้ และกระวนกระวายใจ กับการเปลี่ยนแปลงมากมายที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ จำไว้เสมอ คุณคนเดียวมีพลังที่จะเอาชนะและต่อต้าน คุณสามารถยืนหยัดและเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ได้ อย่ายอมแพ้ พิจารณาว่านี่เป็นการต่อสู้ของสมาพันธ์กาแล็กซี่ เราอยู่ที่นี่ในวันนี้เพื่อบอกคุณว่าเราซาบซึ้งในความกล้าหาญของคุณ ในการก้าวขึ้นไปและทำที่และทำสิ่งที่จำเป็น ในเวลานี้ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทั้งหมด ที่จะเห็นโลกผ่านการเปลี่ยนแปลง ไปสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้น เราขอต้อนรับคุณเพื่อนรัก สู่มหากาพย์การต่อสู้ระหว่างแสงสว่างกับความมืด ใช่ นี่คือสงคราม ระหว่างความดีและความชั่ว และมันดำเนินไปเป็นเวลานานมาก ในอดีตอันไกลโพ้น พลังแห่งความมืดได้รับชัยชนะ และพวกเขาได้รับชัยชนะเป็นเวลานานจนเผ่าพันธุ์ส่วนใหญ่ลืมไปว่าการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติภายในตนเองและกับเพื่อนบ้านเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้มีความหวังโครงสร้างความคิดฝ่ายมืดที่เคยควบคุมโลกของคุณไม่สามารถดำรงอยู่ได้อีกต่อไปและเริ่มที่จะแตกสลาย จงมีศรัทธาในตัวตนอันสูงส่งของคุณ มันคือความแข็งแกร่งภายในที่จะทำให้คุณผ่านการทดสอบข้างหน้า เส้นทางนั้นอันตราย แต่คุณต้องอดทน อาจดูเหมือนไม่มีใครอยู่เคียงข้างคุณ แต่จงรู้ว่ามีมือที่มองไม่เห็น คอยนำทางคุณไปสู่ความรอดเสมอ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือ คุณต้องเข้าใจว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วเรากำลังทำทุกอย่างที่จะทำได้เพื่อช่วยให้คุณผ่านการเปลี่ยนแปลงนี้ เมื่อคุณยอมรับข้อเท็จจริงง่ายๆนี้แล้ว มันจะมอบชีวิตใหม่ ให้กับการดำรงอยู่ของคุณ และคำถามทั้งหมดของคุณจะได้รับคำตอบ ทุกอย่างเรียบร้อยดี เพื่อนไม่มีอะไรต้องกลัว เราทุกคนอยู่ข้างเดียวกัน ความจริงปรากฏแล้ว และมันสามารถทำให้คุณเป็นอิสระจากวิธีคิดแบบเดิมๆ ยินดีต้อนรับสู่โชคชะตาที่รอพวกเราอยู่ในไม่ช้า มนุษยชาติจะเปลี่ยนเป็นสังคมที่เป็นอิสระ และเต็มไปด้วยความรัก การเปลี่ยนแปลงนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วในหลายๆด้าน วันเวลาแห่งความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานถูกทิ้งไว้ข้างหลังคุณ ในฝุ่นผง ในขณะที่คุณเดินไป สู่อนาคตที่สดใส เต็มไปด้วยแสงสว่างและความหวัง ที่รัก คุณเป็นที่รัก มากกว่าที่คุณรู้ จงรู้ว่าตอนนี้คำอธิษฐานแห่งแสงสว่าง กำลังยกคนที่เรารักขึ้นมากกว่าที่เคยเป็น งานที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ ไม่ได้สร้างความแตกต่างให้กับโลกของคุณเท่านั้น แต่สำหรับทั้งจักรวาลกาแล็กซี่ด้วย